เรื่องย่อละอองเทศรีเทิร์นจิ้นในละครใหม่ชอนพีพีเตรียมฟินหน้าจอ เริ่มวันที่ 12 มีนาคมนี้ บทประพันธ์ สุภาเทวบทโทรทัศน์ ตุล ปริศนา ริชา ภูชิดา แบ่งปัน กำกับการแสดง ภูดิตพฤกษวรรณผลิตโดย บริษัทมงคลดีโปรดักชั่นจำกริน ชวิศการวรโรจน์โยธิน กลับจากเมืองนอกหลังจากไปเรียนที่อเมริกาตั้งแต่เด็ก เขาจากบ้านไปนานจึงอยากเที่ยวชมกรุงเทพมหานคร ระหว่างนั้นดอลลี่ พัชยาเพียรเสมอ สาวน้อยขายผัดไทยสู้ชีวิตวิ่งไล่จับโจรมา แล้วเข้าใจผิดคิดว่ากรินเป็นโจรเลยต่อสู้กันกว่าดอลลี่จะรู้ว่าจับผิดตัวก็ทำกรินหัวแตกดอลลี่จึงไถ่โทษด้วยการทำผัดไทยให้กรินฟรี 20 ห่อกรินหิ้วผัดไทยกลับบ้านดนยากฎชกรนิมากร ป้าสะใภ้ของกรินได้กินผัดไทยแล้วชอบมากจึงให้กรินพาไปกินผัดไทยของดอลลี่อีก พอเดนย่าเจอดอลลี่ก็รู้สึกถูกชะตากรินเห็นป้าดนยาเอ็นดูดอลลี่เลยจ้างดอลลี่มาช่วยดูแลป้าดนยาที่บ้าน ดอลลี่มาบ้านกรินครั้งแรกก็อึ้ง เพราะบ้านหลังใหญ่มากรวยสุดๆ ซึ่งครอบครัวกรินเป็นเจ้าของกิจการซอสปรุงรสผลิตส่งขายทั่วประเทศและทั่วโลก พอได้ดอลลี่มาช่วยดูแลดนยาจากที่เคยกินยากก็ยอมกินข้าววันไหนดอลลี่ไม่มาหาก็บ่นคิดถึงกรินพาดนยามาหาดอลลี่ที่ชุมชนมะลิซอนทำให้ดารกา พิมชนกแก้วนุ่มใหญ่ ลูกติดแม่เลี้ยงของดอลลี่หมั่นไส้ดอลลี่ ที่มีคนรวยมาเอ็นดูเลยบอกดนยาว่าดอลลี่เป็นลูกชู้ มีแต่คนรังเกียจเดนย่าฟังแล้วยิ่งสงสารแต่แม่ของกรินเกลียดดอลลี่เพราะมีปมจากการที่สามีตัวเองเอาลูกเมียน้อยมาให้เลี้ยง คือกัลยาณี เชอร์ลีน สตาฟฟี่ น้องสาวคนเดียวของกริน เช่นเดียวกับดอลลี่ที่มีปมเรื่องลูกชู้อยู่ในใจมาตั้งแต่เด็ก พ่อดอลลี่เป็นฝรั่งแต่ตัวเธอหน้าตาออกไทย ไม่มีเค้าฝรั่งแม้แต่นิดเดียว ผิดจากเจนนี่ มาริสาโช น้องสาวของดอลลี่ที่เกิดกับมีนา นุสราประวรรณา แม่เลี้ยงที่หน้าตาออกลูกครึ่ง แต่ดอน เคนสตรุตเกอร์ พ่อของดอลลี่มั่นใจว่าดอลลี่เป็นลูกของตัวเอง แต่ไม่รู้เพราอะไรดอลลี่จึงหน้าตาไม่มีเค้าฝรั่ง เวลาคนด่าดอลลี่เป็นลูกชู้ ดอนจะปกป้องลูกสาวทำให้ดอลลี่รักพ่อมาก พ่อดอนจึงเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตดอลลี่ ส่วนแม่แท้ๆของดอลลี่ทิ้งไปตั้งแต่ดอลลี่แบเบาะ แต่ดอนเป็นแอลกอฮอลิซึมชอบเมาหลับอยู่ตามที่ต่างๆเดือดร้อนดอลลี่ต้องแบกพ่อกลับบ้าน เวลาพ่อไม่เมาพ่อก็ช่วยดอลลี่ทำผัดไทยขาย ดอลลี่ชอบให้พ่อเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง แม่แท้ๆของดอลลี่ชื่ออรวรรณหรือแอลลี่อรวรรณไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วพบรักกับดอน พอคลอดลูกได้ไม่กี่เดือนก็บินกลับเมืองไทยไม่กลับมาหาลูกอีกเลยดอนอุ้มลูกสาววัยแบเบาะตามหาภรรยาที่เมืองไทยแต่ไม่เจอขณะที่นายชนก สุเมธารอยศรีเพื่อนสนิทที่แอบชอบดอลลี่คอยช่วยดอลลี่ตามหาแม่แท้ๆแต่ก็ไม่พบกรินอยากทำซอสผัดไทยขายจึงขอสูตรซอสผัดไทยของดอลลี่ที่อร่อยมาก ดอลลี่ยินดียกให้ฟรีโดยมีเงื่อนไขว่ากรินต้องออก แบบฉลากปิดขวดเป็นรูปพ่อแม่ลูกสื่อถึงครอบครัวดอลลี่ที่มี3คนพ่อแม่ลูกกรินตกลงโดยเขาคิดคอนเซปต์ซอสผัดไทยสูตรนี้ว่าอร่อยยกบ้าน ดอลลี่หวังว่าถ้าแม่ได้กินซอสผัดไทยสูตรที่แม่คิดค้นขึ้นแล้วจะทำให้แม่นึกถึงเธอกับพ่อ ถึงดอลลี่จะไม่คิดค่าสูตรซอสผัดไทยแต่กรินก็ให้เงินค่าสูตรซอสผัดไทยดอลลี่1 ล้านบาทดอลลี่แบ่งเงินเป็นส่วนๆเก็บไว้รักษาพ่อที่ป่วยเป็นพิษสุราเรื้อรังและเอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือคนในชุมชนมะลิซ้อนรวมถึงส่งเจนนี่น้องสาวต่างแม่เรียนมหาวิทยาลัยและดอลลี่ยังเอาเงินส่วนหนึ่งมาสมัครเรียนเชฟเพราะดอลลี่ฝันอยากเป็นเชฟเหมือนพ่อดอกรินประทับใจที่มีความกตัญญูคิดดีทำดีมีน้ำใจขยันอดทนจึงเผลอใจชอบดอลลี่แต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะกลัวโดนข้อหาหลอกเด็กดอลลี่มาดูแลดนยาที่บ้านได้สักพักเธอสังเกตเห็นว่าคนในบ้านไม่ค่อยมีใครใส่ใจคุณดนยายกเว้นกรินกับกัลยาณีน้องสาวของกรินดอลลี่ยังสงสัยว่าคุณดนยาโดนวางยาเธอจึงไปปรึกษาเรื่องนี้กับกรินซึ่งกรินเองก็แปลกใจ ทำไมป้าดนยาถึงเจ็บออดออดแอดแอดกรินกับดอลลี่ช่วยกันสืบจนรู้ว่ามีคนแอบใส่สารหนูให้ดนยากินใครเป็นคนวางยาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในละครละอองเทศทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 19 นาฬิกา เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 12 มีนาคมนี้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CH7 HD เว็บไซต์